สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมา ทำละครสั้นเรื่อง เมื่อแม่ฉันเป็นนักร้อง จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ วันนี้อ่ะแม่ไปร้องเพลง เดี๋ยวแอบตามไปดีกว่าเพราะว่าเห็นแม่ไปแล้วว่ะอยากไปดูแม่ที่คอนเสิร์ตจังเลย แต่ขอแม่ไปทุกที แม่ก็ไม่ให้ไป ไม่รู้เป็นอะไรนักหนา วันนี้จะไปให้ได้เลยแหละฮะ ไปให้ได้ไปดูแม่ร้องเพลง เพราะว่าแม่เป็นนักร้องเสียงเพี้ยนแฮ่เสียงเพราะ เฮ้ยไปหาดูแม่ร้องเพลงดีกว่า ตื่นเต้นตื่นเต้น คอนเสิร์ตครั้งนี้ นี่ไงคอนเสิร์ตแม่ ซื้อที่มาตั้งหลายล้านแน่ มาทำตรงนี้โอ้ย จอดตรงไหนก็ได้ดอกมั้งเนาะ นี่ไงที่จอดรถตรงนี้ ว้าว เรียบร้อยไปดีกว่าโห ใหญ่อยู่เหมือนกันนะเนี่ย ทุกที่จะเห็นแค่รูปอะรูปที่แม่ถ่ายอะ คนหายไปไหนหมดเนาะอันนี้อะไรอะ อ๋อเขาไม่ให้เข้านอกจากนักแสดง เราเข้าได้หรอกมั้งเราเป็นลูกนักแสดงนี่อ่าฮ่าฮ่าฮ่า เป็นเจ้าของที่นี่ด้วยแหละ เอ๊ะเขาทำอะไรกันอยู่นะ แต่งหน้าเปล่าหนึ่งจ้าก่อนที่จะไปออกตัว หุยแม่กำลังนั่งแต่งหน้าอยู่เหรอเนี่ย ค่อยๆปิดค่อยๆปิด ปาดห้องใหญ่จริงๆเลยอ่ะ ใหญ่มากเลยอุ้ยใครน่ะ ไม่มีไม่เห็น จงมองไม่เห็น จงมองไม่เห็น เพียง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  ไม่มีใครไปละ ไม่มีใครแล้วเนี่ย งั้นไปดีกว่า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วู้ แม่ลิลลี่มาแล้วเว้ยทุกคน ตัวจริงสวยกว่าในคลิปอีกนะเนี่ย ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่มางานวันนี้นะคะ โห วันนี้มีแต่นักเรียนมาแฮะผู้ใหญ่ไม่ค่อยเข้าเลย อ๋อลืมไปว่าวันนี้เป็นวันพิเศษ วันนี้จะสนุกให้เต็มที่เลยนะจ๊ะ ไปค่ะเริ่มเลยจ้า วู้ โยโยโย โย โยโหตัวจริงเสียงจริงนะเนี่ยร้องเพราะซะด้วยว่าไหมใช่ร้องเพราะมากเลยอ่ะแบบร้องเพราะเวอร์ เฮ้ยตัวจริงเสียงจริงสวยแถมร้องเพราะอีกต่างหากแต่ว่าถ้าเกิดดูในคลิปนะเสียงจะดูแก่ๆไปเนาะแกว่าไหม ใช่ใช่แต่นี่เสียงเด็กมากเลยเนาะจริง โห แม่ร้องเพลงเสียงเพราะจังเลยอะ เอ๊ะ นั่นมันอะไรอะ แป๊บหนึ่งนะเห็นอยู่ ไอตัวที่มันเป็นสายๆลำโพงคืออะไรอะ ไหนวะ นี่ไง ลองถอดมาดิปุ๊ Away away wanna say wanna baby boy it's a young boy in โอซอนึงแสงยังหนึ่งชงยังนิ่งอ่ะ ว้าวชิงสิงซึงไซยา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  เสียงใครเนี่ยใครเอาไม้ไปเล่นอีกตัวหนึ่งหรือเปล่าครับแม่ลิลลี่เสียงแปลกๆนะครับเนี่ยวันนี้เอาน้ำมะนาวหรือเปล่าอัมเฟงไซยาไซยาไซยาเวงยา ลังลิงนึ่งกังนิ่งนางนังนึ่งนุ่งนังมิงนิ่งนางนังนึ่งนึ่งนังนิ่งนิ่งนึ่งนิ่งนางนิ่งนางวังนิ่งนังจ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 ึง วังจาเดียวไซนี่เอ้า ทุกคนหยุดเต้นกันทำไมจ๊ะ นี่เสียงจริงๆของแม่ลิลลี่เหรอครับเสียงอะไรเอ่ย ใช่เสียงอะไรอะ ตายแล้ว มันมีคนไปยุ่งกับอันนี้ของฉันที่ดัดเสียง ขออภัยด้วยนะคะพอดีว่าไม่น่าจะ มีปัญหาค่ะผมว่าน่าจะเป็นเสียงจริงของแม่ลิลลี่นั่นแหละโห ที่ผ่านมาของแอปเสียงใช่ไหมล่ะใช้แอปเสียงนะสิโกหกหลอกลวงกันอย่างนี้ไม่น่ารักเลยนะแม่ลิลลี่ผมจะถ่ายไปประจาน เฮ้ยใครกล้ายังไงมายุ่งกับเครื่องเสียงของฉัน ตาเอ๋ นี่ลูกมาได้ไงเนี่ยขับรถเก่งมาไงคะอุ้ยเสียงจริงแม่นี่อุบาทเวอร์ลูกรู้ไหมว่าลูกจะทำให้แม่ตกงานเนี่ย เอาก็หนูไม่รู้ว่ามันเป็นเครื่องเสียงนี่คะก็เลยถอดดูมั่วตัวตะลุตัวสุดท้ายก็ดันไปถอด อันที่แม่ เสียงของแม่ร้องเพลงอะค่ะหน่อยนี่แกจะทำให้ฉันเสียงานหรือนี่เสียหน้าไม่ได้เสียงานไม่ว่าเสียงานไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นี่แน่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  กลับบ้านกับแม่เดี๋ยวนี้เลย หนูผิดตรงไหน หนูไม่ผิดเด้ล่ะ แม่หลอกลวงผู้บริโภค เสียงจริงของแม่โคตรอุบาทว์เลยหุบปาก เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บมั่ว บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย โห แม่รีบหลอกลวงผู้บริโภค เอาคลิปนี้ไปประจานดีกว่าเรา ปะปะ กลับกลับ เซ็งชะมัดเลย